รู้ไว้ใช่ว่าไซบาแบคาม เรียนไทยง่ายนิดเดียว
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง การใช้รือ การใช้รือมีดังนี้ รืออ่านออกเสียงว่ารือ คำที่ใช้ตัว รือ คำว่าฤาษี หรือ คำว่าฤาไทย หรือดี หรือชุ อ่านว่ารือชุ หมายความว่า ตรง หรือดี อ่านว่ารือดี หมายความว่า ความยินดี หรือไทย อ่านว่ารือไทย หมายความว่า ความรู้สึก หรือสาย อ่านว่ารือสาย หมายความว่าเป็นผู้ใหญ่ คำที่ใช้ตัวรือ ใช้เป็นคำถามหรือแสดงความสงสัย ตัวอย่าง รือจะมีความรักแท้จริงในโลกนี้ ท่านจะทำเช่นนี้หรือ การใช้ตัวรือก็จบลงไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ